สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็เมื่อวานนี้หลายพื้นที่นะครับเมื่อวานกับเมื่อวานซืนหลายพื้นที่มีฝนตก หนักต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำแล้วก็วันนี้ก็น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องได้อีกนะครับ ถือว่าฝนค่อนข้างจะดีในหลายๆโซนโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคอีสานนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะว่าพื้นที่ไหนบ้างที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับโดยใช้โมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ เริ่มตั้งแต่ช่วง 5 นาฬิกาวันนี้นะครับพื้นที่ที่มีลุ้นฝนก็คือแถว อีสานตอนบนนะครับบึงกาฬพรเจริญของบึงกาฬนะครับแล้วก็สร้างคอมบ้านดุงอุดรธานีนะครับโซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิด พายุฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ช่วงเช้านะครับซึ่งเป็นฝนที่ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้ยังมีโอกาสตกต่อในช่วงเช้านะครับ แล้วก็แถวสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับกันทรลักษณ์โซนนี้ บุรีรัมย์นะครับมีโอกาสเกิดฝนต่อนะครับในช่วงเช้าสระแก้วนะครับ สระแก้วคลองหาดสอยดาว จันทบุรีตราดนะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงเช้านี้ตรงนี้เป็นโมเดลในช่วง 5 นาฬิกานะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้ฝั่งนี้นะครับนครศรีธรรมราชพัทลุง หาดใหญ่สงขลาปัตตานีนะครับนราธิวาสบางจุดมีโอกาสเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ 5 นาฬิกานะครับ ซึ่งถ้าดูลักษณะพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนี่นะครับ แถว สร้างคอมบ้านดุงอุดรธานีนะครับแล้วก็บึงกาฬเกือบทั้งหมดนะครับบึงกาฬเกือบทั้งจังหวัด แล้วก็หนองคายบางจุดนะครับด้านนี้ต่อกับบึงกาฬส่วนอีสานตอนล่างก็เป็นสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็บุรีรัมย์บางจุด สระแก้วบางจุดแล้วก็จันทบุรีตราดนะครับนี่คือโมเดลในช่วงเช้าเลยนะครับตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็นครศรีธรรมราชตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้ในช่วงเช้านี้นะครับ นี่คือโมเดลตั้งแต่ 5 นาฬิกานะครับไปดูโมเดล ช่วง สายมานิดนึงนะครับ 7 นาฬิกา นี่นะครับก็ยังเป็นจุดเดิมนะครับจุดที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับสร้างคอมอุดร เดี๋ยวตรงนี้ไปดูว่ามีที่ไหนบ้างนะครับตรงนี้ เป็นบ้านม่วงสกลนะครับคำตะบ้านม่วงสกลนครคำตะกร้าสกลนครนะครับแล้วก็ แถวนี้นะครับพรเจริญบึงกาฬโซ่พิสัยหนองคายนะครับศรีวิไลบึงกาฬนะครับ แล้วก็อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับ ถ้าดูจากลักษณะโมเดลตรงนี้นะครับ เมื่อเจาะเข้ามาดูเซกานะครับ เซกาบึงกาฬ ถ้าเจาะเข้ามาดูโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นวานรนิวาสของสกลนครเจริญศิลป์สกลนครนะครับ สว่างแดนดินนะครับ ดอนเขื่องนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งฝนอุดรธานี บ้านดุงอุดรนะครับ บ้านดุงแล้วก็อำเภอเพ็ญอุดรนะครับ ฝั่งนี้ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสเกิดฝนต่อนะครับ ส่วนหนองคายก็จะเป็นฝั่งที่ติดกับบึงกาฬนะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้เป็นโมเดลช่วง 8 นาฬิกานะครับ ช่วง 7 นาฬิกา ถ้าดูในส่วนของเจาะลงไปนี่ครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฤดูร้อนนะครับในจุดนี้นะครับ แล้วก็โซนด้านล่างก็จะยังคงเป็นโซนนี้นะครับศิลาอาดของ ยโสธรนะครับศิลาอาดยโสธรบึงบูรโพศรีสุวรรณเมืองจันทร์นะครับ สนมสุรินทร์นะครับ แล้วก็ แถวบ้านหัวดง แถวสุวรรณภูมิ101นะครับ มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้จันทบุรีนะครับ นครศรีธรรมราชมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้นะพัทลุงนะครับ ตรงนี้ ถือว่ามีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองได้ในช่วงเวลา 7 นาฬิกานะครับ พอไปดูช่วง 9 นาฬิกาก็ยังเป็นจุดนี้นะครับ น่าสนใจตรงโซนนี้อีสานตอนบนนะครับ เลื่อนมาด้านล่างนิดนึงนะครับ แถวสกลนครนะครับ สกลนครก็จะมีท่าแร่อำเภอเมืองสกลนครกุสุมานนะครับ แล้วก็ นาว่าฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมา ท่าอุเทนนครพนมศรีสงคราม นี่คือพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วง 9 นาฬิกาวันนี้นะครับ โมเดลในช่วง 9 นาฬิกายังคงเป็นเน้นอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกบางจุดระยองจันทบุรี แล้วก็โซนภาคใต้แถวหาดใหญ่นะครับ นี่คือโมเดล 9 นาฬิกานะครับ ไปดูโมเดลช่วง 10 นาฬิกาก็ยังเป็นจุดเดิมนะครับแถวนครพนมนะครับตรงนี้ นครพนมนาว่าสกลนครบางจุดนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็มีการกระจายตัวในโซนทางด้านอีสานนะครับ ไปดูช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงฝนมีโอกาสกระจายตัวได้โซนอีสานเกือบทั้งหมดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงประมาณเที่ยงจะอัปเดตในส่วนของโมเดลตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในโซนทางด้านภาคใต้นี่นะครับ แถวนครศรีธรรมราชชะอวดพัทลุงตรังนะครับ สตูลกระบี่พังงา สุราษฎร์ธานี นะครับ ระนองหาดใหญ่สงขลาปัตตานียะลานราธิวาส มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในวันพรุ่งนี้ถ้าดูจากในส่วนของ โมเดลเที่ยงวันพรุ่งนี้นะครับ ไปดูโมเดลช่วง 14 นาฬิกาก็ตรงนี้นะครับเป็นโซนภาคตะวันออกนะครับจันทบุรีและตราด ซึ่งก็เจาะลงมาที่ตราดนะครับ ตราดก็จะมีเขาสมิงแสนตุ้งนะครับอำเภอเมืองตราดน้ำเชี่ยวแหลมงอบ มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับแดนชุมพร บ่อไร่นะครับโซนนี้ขลุงนะครับ จันทบุรีขลุงนะพลิ้ว หนองบัวนะครับบางกระจะแหลมสิงห์จันนิมิตท่าช้างมะขาม หนองบอนโซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับโป่งน้ำร้อนนะครับโซนนี้เขารุจิน้ำเพนนะครับ นี่คือโมเดลในช่วงเวลา 14 นาฬิกานะครับ ในโซนภาคใต้ก็ยังเป็นนี้นะครับจุดนี้นคร สุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยวเจาะไปดูนะครับมีเขาพนมกระบี่ พระแสงนะครับบางสวรรค์ มีโอกาสเกิดฝนเวียงสะนะครับนาสารเคียนซาบ้านนาเดิมโซนนี้นะครับ มีโอกาสเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองนะครับพนมนะครับบ้านตาขุนคีรีรัตน์นิคมนะครับโซนนี้พุนพินนะครับอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี โซนนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรังตรงนี้นะครับย่านตาขาวเดี๋ยวเจาะตรังตรงนี้ย่านตาขาวกันตังนะครับ มีโอกาสเกิดฝนอำเภอเมืองตรังอำเภอนายง อำเภอสิเกานะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับลำพูรา วังวิเศษควนกุลนะครับตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับ สะบ้าย้อยนาทวีจนะนะครับยะลาลือเสาะนราธิวาสฝั่งนี้ มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ต่อเนื่องนะครับถือว่า ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ 14 นาฬิกานะครับ พอช่วง 16 นาฬิกาก็กระจายตัวอยู่โซนภาคใต้นะครับ ภาคใต้วันนี้ฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับยะลาหาดใหญ่ ตรังพัทลุงนะครับ นครศรีธรรมราชพังงากระบี่สุราษฎร์ธานีนะครับหลังสวน บางสะพานประจวบคีรีขันธ์ สวนผึ้งราชบุรีแล้วก็ฝั่งภาคตะวันออกนะครับสอยดาวจันทบุรีโป่งน้ำร้อนนะครับคลองตะเกาหนองว่าหนองใหญ่โซนนี้นะครับ แล้วก็บ้านกุดโบดนางรองละหารทรายบุรีรัมย์มีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็โซนนี้ยังมีลุ้นฝนต่อได้นะครับแถวรอยต่อระหว่างหนองบัวลำพูกับขอนแก่นนะครับ รอยต่อระหว่างหนองบัวลำพูกับขอนแก่นแล้วก็ ในส่วนของ แถวหนองคายนะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ในช่วง 16 นาฬิกานะครับ ไปดู 18 นาฬิกานะครับก็ยังเป็นแถวอีสานใต้ฝั่งอุบลราชธานียังมีลุ้นฝนได้นะครับ อุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็ในโซนทางด้านภาคใต้ ตะกั่วป่าพังงากระบี่ตรังนะครับหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสโซนนี้นะครับ มีโอกาสเกิดฝนแล้วก็ที่สำคัญ อากาศจะร้อนขึ้นนะครับพรุ่งนี้ก็เตรียมรับมือ อากาศร้อนไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่มีฝนนะครับนี่นะครับถ้าดูจากโมเดลพื้นที่ ที่มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ในช่วง 15 นาฬิกานะครับจะเห็นโซนฝั่งอีสานใต้สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญนครพนมนะครับอุดรธานีก็มีลุ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นหัวหิน เพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ฝั่งด้านตะวันตกนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับหาดใหญ่สงขลา ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับโซนนี้มีโอกาสเกิดฝนได้ต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ ถือว่ามีฝนต่อเนื่องได้นะครับแล้วก็ ในส่วนนี้เป็นอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษขุขันธ์เดชอุดมกันทรลักษณ์ศิราอาจ มีโอกาสเกิดฝนศรีเมืองใหม่พิบูลมังสาหารนะครับ เดชอุดมศิราอาจบุรีรัมย์นะครับมีลุ้นต่อได้โชคชัยโคราชนะครับยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ต่อเนื่องนะครับเพชรบุรีนะครับดูจากตรงนี้ ก็ถือว่าวันพรุ่งนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่มีลุ้นฝนได้ต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับกับ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ถือว่าปีนี้ไม่น่าจะแล้งแล้วในส่วนของประเทศไทยนะครับในทุกๆโซน มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองได้ต่อเนื่องเป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับ อัปเดตเช้านี้ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy.com นะครับ เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวช่วงเที่ยงมาอัปเดตสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ